วันนี้นี่ขออีกสักบัตรนะครับคือกรณีที่คุณไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ออกมาพูดออกมาแถลง กรณีที่คุณแพทองธารชินวัตรหรือรัฐบาลชุดคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะเขาไม่เอาพรรคพลังประชารัฐเข้ามาร่วมเป็นรัฐบาล แล้วคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยก็อ้างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บอกว่าโดยหลักของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะการที่ แต่เดิมบอกว่าจะเอามาร่วมนะยกมือร่วมกันว่าจะร่วมรัฐบาล แล้วพรรคพลังประชารัฐก็สนองตอบ โดยตอบไปบอกว่าผมยินดีที่จะร่วม ลักษณะแบบนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกว่ามันเกิดเป็นสัญญา นะเพราะฉะนั้น คุณแพทองธารชินวัตรหรือนายกแพทองธารชินวัตรจะต้องเอาพรรคพลังประชารัฐมาร่วมตามสัญญาเพราะมันเกิดเป็นสัญญาแล้วนะ บอกว่าถ้าคุณแพทองธารชินวัตรไม่ปฏิบัติตามสัญญาก็จะถือว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ผมนี่ขอแนะคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับ เสียดายนะเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานั่นนะแล้วมาเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ บอกคุณไพบูลย์นิติตะวันหน่อยว่าการตั้งคณะรัฐมนตรีเขาไม่ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เขาไม่ได้ใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยคำมั่นและสัญญา มันคนละเรื่องกัน การตั้งคณะรัฐมนตรีเขาใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งมันเป็นกฎหมายมหาชนไม่ใช่กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ เขาไม่เอา เขาไม่อยากให้ไปร่วม มันจะอะไรกันนักกันหนาล่ะครับก็ไปทำหน้าที่อื่น อยากจะไปร่วมรัฐบาลกันนักกันหนามันเป็นเพราะอะไรก็เขาไม่เอาแล้วเขาก็มีเหตุเมื่อวานก็พูดไปแล้วไง แต่งงานไปแล้วเอาขวานจามหัวเขาตลอดแล้วใครจะยอมแต่งอยู่ต่อไปว่ามันเลิกแล้วก็ต้องเลิกกัน วันนี้ยังพยายามจะแถลงขู่ บอกว่าเมื่อเมื่อมันเกิดเป็นตามสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามสัญญาก็ถือว่าคุณผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงยังอยากจะไปเป็นครม.ร่วมกับเขาอีกก็เขาไม่เอาเขาไล่ออกจากบ้าน โอ้เนาะ อะไรกันนักกันหนาการไปร่วมคณะรัฐมนตรีนี่นะครับมันอะไรกันนักกันหนาเลยครับที่อยากจะเป็นนักหนาถามคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยวันนี้ขอแนะในฐานะนักกฎหมายหน่อย นะไม่พูดกันว่ากันจริงๆเสียดายเนี่ยเป็นหนึ่งรองอะไรเป็นอะไร อดีตสมาชิกวุฒิสภาสมัย รัฐประหารนี่ นะครับ นะแล้ววันนี้ก็มาเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มันอดไม่รนทนไม่ไหวด้วยความเป็นนักกฎหมายนะ คือถ้าผมไม่ออกมาพูดนะ คือประชาชนก็ต้องเข้าใจแล้วครับหลายๆท่านก็ไม่ได้รู้กฎหมาย เนาะโดยส่วนใหญ่ด้วยเอ้า ประชาชนคนไทยเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รู้กฎหมายเพราะไม่ได้เรียนกฎหมาย ในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายแล้วก็อยู่ในแวดวงการเมืองมาโดยตลอด ความพูดแบบตรงไปตรงมามันก็อดไม่รนทนไม่ได้จริงๆคุณจะมาขู่โดยเอาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาขู่เพื่อบังคับให้เขาตั้งคุณ เป็นรัฐมนตรีหรือว่าตั้งพรรคของคุณ มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีมันไม่ได้คุณไพบูลย์นิติตะวัน อย่าทำเป็น พูดเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในสิ่งที่มันมันไม่ใช่อ่ะ เข้าใจไหม เออเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกพี่น้องประชาชนนะครับ การตั้งคณะรัฐมนตรีเขาไม่ได้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราใดทั้งสิ้นนะครับ นะเขาใช้กฎหมายมหาชน เขาใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญการตั้ง รัฐมนตรีเป็นอำนาจโดยเด็ดขาดของนายกรัฐมนตรี นะครับ จะเอาคำมั่นพอผมตอบรับกลายเป็นสัญญาเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาผมคุณไม่เอาผมไม่ได้คุณจะไม่สามารถจะไปเอาคนอื่นได้เออถ้าคุณซื้อรถแต่พอได้อยู่ นะซื้อบ้านซื้อช่องพอได้อยู่ หรือสั่งของซื้อของพอได้อยู่ แต่จะมาเอาตำแหน่งรัฐมนตรีโดยอาศัยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อย่าพูดครับพูดไปแล้วอายเขา ไม่ไหว พูดละอายเป็นผมนี่ผมไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนนะเอาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาขู่ นายกแพทองธารชินวัตรถ้าไม่ตั้งพวกผมนะระวังนะคุณจะเจอผิดสัญญา แล้วก็ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอย่าเอาอย่างนี้มาขู่ขู่แล้วมันอายนะขู่ทั้งทีให้มันมีภาษีหน่อยคุณไพบูลย์นิติตะวันเอาละครับวันนี้ผมจำนงชนเอ่อไชยมงคลแม่ชื่อตัวเองยังจะจำผิดเลยเนี่ย <laughs> ครับ ขอแย้งหน่อยนะ ขอติงหน่อย นะครับ พูดอะไรอย่าไป สร้างความเข้าใจที่มันถูกถูกต้องหน่อย ครับไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ